อา อร่อยจังเลย รูทเบียร์ที่มีในกูเม่ลีมูซีนนี่มันสุดยอดเลยนะ
มันเกรงซะจนดื่มแอร์อความไม่ลงเลยอะค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วนายจะเป็นทำไมเล่าฮะ โคมัตสึนี่มันงานเทศกาลนะผ่อนคลายสิจะได้สนุกขึ้น
ผมนี่ยังไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าตัวเองได้เข้าร่วมงานเทศกาลชิงตำแหน่งอันดับหนึ่งแห่งวงการอาหาร
คนที่แข่งในงานเฟสได้นะก็คือพ่อครัวหนึ่งร้อยอันดับแรกของโลกนะ นายอยู่อันดับที่แปดสิบแปดได้แข่งมันก็ไม่แปลกหรอกจริงมั้ยอ๋อ
แต่ว่า อีกเก้าสิบเก้าคนที่เหลือก็เป็นเชฟชื่อดังทั้งนั้นเลยนะครับว้า ก็วันนี้สุดยอดเชฟจากทั่วโลกก็จะมารวมตัวกันหมดเลยนี่ครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
เออ
นายไม่มีอะไรที่ด้อยกว่าพวกนั้นเลยสักนิดเดียวนะ
เออ
เรื่องนั้นน่ะ ฉันรับประกันให้เอง
คุณโทริโกะ ว่าแต่ว่าวันนี้จะขอลายเซ็นให้ครบทุกคนไปเลย เฮ้ยทำไงดีตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ยที่ตื่นเต้นนี่เรื่องขอลายเซ็นคนอื่นหรอกเหรอแหมนายเนี่ยนะ
แต่ว่าเจ้ารถคันนี้ มันยาวเกินนี่มันรถหรือรถไฟครับเนี่ย
เราใกล้ถึงสถานที่จัดงานแล้วครับ
เหรอไหน โอ้โห
เนี่ยเหรอ เกาะที่เราใฝ่ฝัน แดนศักดิ์สิทธิ์ของคนครัว
คุกกิ้งไอแลนด์ไงล่ะ